วันนี้วันดีนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ สิบแปด นะคะ ส่งมอบรถ เกี่ยวข้าวรุ่น เอส เอส สองร้อย โฉมใหม่ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ โฉมใหม่ของเราเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็สีแดงสดใสเลยนะคะ ลูกค้า ขอเลือกมานะคะ ก็คือเป็นสีแดงดำนะคะ คันนี้ สวยแรงกระแทกตาสุดๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทางคุณแพรวนะคะ ที่มอบความ ไว้วางใจนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับศักดิ์พัฒนานะคะ ครอบครัวใหญ่ของเราอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ทางศูนย์ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ วันนี้เราก็ ยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มามอบ ของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับ ลูกค้าเรานะคะ ก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ ก็ลูกค้าสั่งกันนะคะ พร้อมกับตัวเทรลเลอร์ลากตัวนี้นะคะ ลากกัน ไปคู่กันเลยนะคะ สำหรับเทรลเลอร์รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นเทรลเลอร์รุ่น เอส สองร้อย นะคะ ตัวนี้ขนาดความกว้างของเขาจะอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ เฉพาะตัวพื้นนะคะ ไม่รวมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวซุ้มล้อเราจะขยายออกมาฝั่งอีกละ ห้า เซนนะคะ ก็ความกว้างรวมแล้วจะได้อยู่ที่ สองเมตรสามสิบ นะคะ รวมซุ้มล้อนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ ห้าเมตรเจ็ดสิบ นะคะ คันนี้เราใช้เป็นเหล็กรางน้ำคัดซี ขนาด ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ถักด้วยเหล็กรางน้ำ สี่ นิ้วนะคะ ปูแผ่นด้วยเหล็กลายตีนเป็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่กระทะใหม่ค่ะ ยางเจ็ดร้อยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดุมบรรทุกคันหน้านะคะ ตัวนี้เหล็กรางน้ำ สี่ นิ้วประกบนะคะ เป็นประกบราง ตัวเพลาท้ายนะคะ ตัวนี้หางพับจะมีความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ตัวหางพับตัวนี้หักลงมาอีก เจ็ดสิบ เซนนะคะ ตัวนี้ความยาวรวมหางพับลงนะคะ จะอยู่ที่ ห้าเมตรเจ็ดสิบ นะคะ สำหรับรุ่นนี้ ขนกันแบบสบายๆอุ่นใจได้แน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวเทรลเลอร์ลากของเรานะคะ กับ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เทรลเลอร์ลากพร้อมกับรถเกี่ยวนะคะ ก็จองรถเกี่ยวแล้วก็เทรลเลอร์ลากสนใจนะคะ ก็โทรหาเราได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ แล้วก็อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เบอร์โทร ที่ติดต่อได้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ คันนี้ รถเกี่ยวรุ่น เอส เอส สองร้อย นะคะ ปีใหม่ ตัวใหม่ ปีโฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ มีขนาดความใหญ่ของถังจุขึ้นนะคะ ที่เมตรห้าสิบ นะคะ แล้วก็เป็นชุดท่อปรับระดับนะคะ ตัวนี้ เป็นช่วงล่างของ เอ็ม สิบ ค่ะ ตัวเดิน เอ็ม สิบ นะคะ เป็น Roller ดี สอง ค่ะ หน้ากว้างของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบสี่ ค่ะ ถังอุ้ม หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เพิ่งจะมาถึงกันตอนช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวก็จะพาลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะคะ การใช้นะคะ เทคนิคการใช้ของลูกค้านะคะ อ่า นะคะ อ่าฝากด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างรถเกี่ยวข้าวศักดิ์สาขาชัยภูมิยังไงฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ